สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับเกมไอ
สวัสดีค่ะ อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับด่านอะไรเอ่ย
ครับผม วันนี้พวกเรามากับด่านชาลีผู้คุมแห่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วพวกเราก็แต่งชุดในธีมหมอนะครับผม
หมอค่ะ เพราะว่า ชาลีนี่เมื่อก่อนเป็นหมอไหมอะ หรือว่าเป็นพานโรงหมอ
ใช่ นี่ไงโรงพยาบาลเห็นไหม
โอ้น่าจะเป็นหมอนะคะที่ตายไปแล้วมา
ครับผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าลืมกด
แชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามฟันแฟมแก๊งให้พวกเราด้วยนะครับ
งั้นเราไปเล่นกันเลยไป
ไปกันเลย let's go
Let's go
รีบกดให้ถึง100,000นะครับ100,000 100,000 subscriber
ไม่น่าเหมือนหมอเลย
นี่ครับ เวลาใครตกใจนะครับฟังได้เลย
ใครรู้สึกว่าด่านนี้มันจะมีวิธีแก้ไขแบบไม่ให้อะไรอย่างนี้ ไม่ให้ผีชาลีเห็นเรา
สีเขียว
เราค่อยเก็บก่อน กลัว อย่ามึนหัว
พายมันหัวแล้วทุกคน
ไปเอาสีแดง
สีแดงเก็บและผีจะมองไม่เห็นนะทุกคน
เอาสีแดง
ไททัน
ไททานิง
ผีมองไม่เห็นแล้วเจ็บหูจังเลย
หูขาดนะ
เนี่ยมันแทงเข้าไป
เราขึ้นไปชั้นบนก่อนนะคะ
ผีอยู่ชั้นบนทุกคน
เราสามารถวิ่งไปหาผีได้นะคะตอนนี้ผีไม่เห็นเรากินนั่นที่นั่น
ไม่เห็นพ่อหมอเนี่ยครับทุกคน
เดี๋ยวขอดูก่อนอุ้ย38 วิแล้ว อู้กินจังเลย โอ้ กินยา ตอนนี้นะคะเราจะมองไม่เห็นผีนะคะ เฮ้ยมันเลื่อนยากจังเลย นั้นผี
เฮ้ย ไปกับพี่
พูดเสียงผีชาลีหรือเปล่า
ฟังเสียงเลย
เสียงมันหลอนจังวะ
ฟังเสียงเลย เฮ้ย ได้ยินชัดเลย
วิ่ง
เมื่อกี้เห็นแล้ว
ฉันก็เห็นแล้ว พี่ผี อยู่ไหนแล้ว ตอนนี้นะคะลงไปชั้นล่างแล้ว
นี่เราใช้พายด้วยนะครับ
ไปได้ไหมอ่ะ ลงแล้วนะคะ ฉันไม่กลัวหรอกมาเถอะ ฉันไม่อยากป้องกันผีเลย
วิลูกตาครับทุกคน
วันนี้นะคะพายชื่อ หมอพายนะคะด็อกเตอร์พายชื่อด็อกเตอร์พาย
แล้วผมว่าโง่ไม่เหมาะเลย
เธอชื่อด็อกเตอ
ดรตันดรตัน
ร์ไตตัน เฮ้ยตอนนี้ได้8เอ้ยได้6ถุงโอ้ยสายตาฉันเป็นอะไรเนี่ย วิ่งแล้วนะคะจังหวะนี้ถุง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 เต็มโลกตา
ดูไว้ลูกตา
เฮ้ยมันเก็บยากอะ เฮ้ยเจอหนูตาย
สีแดงสองเก็บเลยเก็บเลย
เดี๋ยวเก็บถุงก่อน เก็บถุงก่อน
สามเอาเลยเหรอ
สี่ Oh my god ขอเก็บถุงก่อนนะคะ
เรียบร้อยแล้วจะเก็บสีแดงแล้ว
นี้
โอ้13เลย
Oh my god
เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก
เอาอีก23ไอ้บื้อ ลงไปไหน ไอ้ลูกกระถุง
ลูกแดง
ลูกกระถุงก็มา เฮ้ยสีอะไรนะที่ทำให้มันเห็นถุงอะ
สีเขียวครับสีเขียว
เขียวกับเขียวเหรอ หนูท่อ
หายนะ
วิ่งแล้วนะคะจังหวะนี้ น้องผีอยู่ไหนห้องนี้เรามายังอะมาแล้ว ตอนนี้เหลือชั้นล่างนะเนี่ยที่ยังไม่ไป ไม่ฉันกลัวไงฉันไม่กล้าไป มาแล้ว จริงเหรอ ไอ้นี่ อันนี้มาแล้วอ้าว นี้ฉันมา วิ่ง
ทำไมยังกลับมาที่เดิมอ่ะนั่นลงลง
เดี๋ยวขอไปที่ห้องก่อนดูก่อนว่าผีมันอยู่ไหนไง เดี๋ยวเราล่อให้มันไปชั้นบนก่อนใจเย็นไปดูที่ห้องไม่กลัว มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ชั้นล่างอุ้ยมันผ่านถุงอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราล่อให้มันไปก่อนนะคะหรือว่าเราบุกไปเลย
บุกเลยกลัวแล้วล่ะ
ไม่กลัว
แค่ชาลีแต่ไม่ใช่หมีกระสือ
ว้าว น้องชาลี
ไม่ต้องกลัวอ้าวไม่ยอมกลับมาที่เดิมอ่ะฮะนี่เลย
กลัว
ไม่ต้องกลัว ไปเลยไม่ต้องกลัว
กลัว
ลูกผู้หญิงกล้าเลย
ลูกผู้หญิงไม่กล้า วิ่ง
มันบอก
วิ่ง
เราเชื่อว่ามันเราทำได้ไม่ต้อง
ว้าวนี่มันก็ชิมาแล้วชิมาแล้วเข้าแล้ว ดีใจ เฮ้ย
เราเชื่อว่าเราทำได้
เราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เปิดไปเลย
บุกเลยไม่ต้องกลัว
เฮ้ยนี่คือสีแดง
สีแดงสีแดงอ่ะ
สีแดงกับสีแดงเท่ากับลูกตา สีเขียวอ่ะ
สีเขียวสีเขียวได้ถุง
สีเขียวรู้สึกว่ามันอยู่อีกห้องนึง
เฮ้ยสแกนมือสแกนมือ
มันอยู่ไหน มันขึ้นไปชั้นบนแล้วรอดแล้วนะคะจังหวะนี้ ว้าวมันมาห้องเดิม มีความสับสนมึนมวยนิดนึงนะคะ
มันมวย
ที่ห้องนี้เฮ้ยชั้นใต้ดิน นี่ชั้นใต้ดินยังไม่เคยมาเลย เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ย อย่าทัก
เสียงคนกำลังกระโดดไปมา น้องผีค่ะใจเย็นชาดิ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมชาลีปัญหาวะ ชาลีเป็นคนกระดูก
ไม่ได้
<coughs> ได้ยินนะ
อันนี้ฟังได้จริงนะคะ ฮัลโหล กดลูกตาเลย ได้ยินเสียงอะไรไหม
อย่าตบอย่าตบเดี๋ยวตายหรอก
เอาให้ดูความเนียนของมือเรา
ชาลี
ไหน อุ้ยเธอก็ไปอีกห้องไปชั้นล่างก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นบนเสมอไป
อย่าทำเรากลัว บอกว่าอย่าทำมันไม่มีสมาธิ ทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ โอ๊ยอย่าดึง
อุ้ยสวย
เธอลองเอามาแก้ตรงนี้ที่เกียมผงกัน อย่าทำ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไปเร็วๆอุ้ยถุงเต็มเลยอ่ะ
เก็บต่อ
เยี่ยม คือหน้าเป็นอะไร
โอ้โหเจ็บดิ มันเจ็บ
ถอดนะถอดนะ
มันเจ็บ ไม่เกี่ยว
นี่เหรอ
โอ๊ย
จริงเหรอเอาไม่ทำแล้วเอาไม่ทำ สารทิพย์
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปเก็บขวดเลย มีขวดกี่อันอะ สีแดงกับสีเขียวมันจะปิดตาผีไปเอาสีเขียวอุ้ยมันเจอถุง
ตุ๊กตา เฮ้ย
เต็มเลย
ว้าว
มันจะเป็นเอฟเฟกต์เสียงให้ อุ้ยถุงเป็น10เลย ที่เธอกินสีอะไรกับสีอะไรนะ
แดง
แดงกับแดง
แดงกับเขียว
ไม่ใช่แดงกับเขียวมันปิดตาผี
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่มันปิดตาเรา
ไม่มันมีอีกถุงนึงเธอเห็น
แดงกับเขียวมันจะปิดตาเรา
มันมีอีกถุงนึงหันไปดิ โอ้ไม่ฟังเลย
โอ้ทุกคนผมไม่ได้ยินเลยนะเจ็บมากเลย โคตรเจ็บเลยทุกคน เฮ้ย
หูแดง
แดงเหรอ
จริง เหมือนเลือดออก
โอเค
หูเธอแหละ
แดงมาปลายเมื่อกี้ ตบหูจะแตกอะ โคตรปวดอ่ะ อยากลองให้ไปทำบ้าง
ไม่เราไม่ใส่ เฮ้ยสีแดง เฮ้ยเจอถุง เฮ้ยเจอลูกตา
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเจอลูกตาเก็บลูกตาสิเอ้ยเจอถุงอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
Oh my gosh
โอ้ ไม่แล้วครับกลัวเลยล่ะออกไป่สิออกไปสิมา
อยู ไม่ยอมเก็บไปห้องก็ไอ้ ไม่พูดไม่เป็นภาษา เฮ้ยเนี่ยมันมีสีแดงกับสีแดงเฮ้ยสีแดงกับสีเขียววะ โอเค
เนี่ยทุกคนเวลาจะเดินเนี่ยนะ
เออไปเก็บแดงก่อน
ไอ้มึน ไอ้มันจะมึนหัวไอ้ไม่
ใช่ แล้วก็เราก็เจอแล้วอุ้ยถุง ข้างล่างมีเยอะมากเลยอะ ไอ้ตรงนั้นก็มีตาม
กาลุยเลย
กาเอ๋ไม่ใช่กาลุย
กาลุยเหมือนกันมาก ช่วยเขาบ้างสิ
ติดใต้มาจากดิฉันแล้ว โอ้โห มันอยู่ชั้นล่างหมดเลยนั่นน่ะเห็นไหม นั่นผีชายผีข้างล่าง
กลัวอะไรผมไม่กลัวมา
เหรอ
แต่ผมทำนั่นอยู่ ยังไม่ตกใจเลย
ไปเร็วผีมามันบอกวิ่งฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
ใกล้ถึง100,000 sub แล้วทุกคน เลิกถึงแล้ว
กดติดตามเยอะ
เอา ครับกดเยอะเลยทุกคน ขอ100,000 sub เลย
งั้นไปก่อนนะคะอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์นะคะ
บ๊ายบาย ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ